ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ SME Champion ดำเนินรายการโดย ดร.อุดมธิปกไพรเกษตร และปิยพงษ์เคนทวาย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย
สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ SME Champion ครับทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า วิทยุราชมงคลธัญบุรีครับเช่นเคยในช่วงเวลานี้มีเรื่องราวข่าวสารอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ติดตามรับฟังกันด้วยนะฮะในเรื่องราวการแลกเปลี่ยนประสบการณ์บทวิเคราะห์ต่างๆแล้วก็โมเดลในการทำธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันนะฮะแม้สถานการณ์ในตอนนี้ต้องรับมือกันอย่างหนักหน่วง การปรับแผนในการทำธุรกิจตอนนี้ต้องบอกว่าต้องปรับกันแทบทุกวันและก็ทุกเวลาเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าสถานการณ์ต่างๆมันมีปัจจัยในเรื่องของการทำธุรกิจมาอัปเดตข่าวสารกันสักนิดนึงนะฮะวันนี้ผมปิยพงษ์ กันวายทำหน้าที่ดำเนินรายการในช่วงเวลานี้นะฮะสองช่วงรายการด้วยกันนะฮะช่วงแรกคุยกันกับอาจารย์ดรอุดมปกนะฮะช่วงที่สองคุยกันกับอาจารย์ชานนท์มหาสิงห์มาอัปเดตข่าวสารกันต่อเนื่องจากเมื่อวานนี้เราวิเคราะห์กันไปเราพูดถึงบรรยากาศนะฮะจากการที่ประสบการณ์จากน้องๆนักศึกษานะครับที่อาจจะ นำเสนอแผนในรูปแบบของถ่ายทอดนะประมวลความรู้แล้วก็นำเสนอให้กับเจ้าของผลิตภัณฑ์ให้อาจารย์ให้ผู้เชี่ยวชาญบุคคลภายนอกได้ฟังกันว่าเอ๊ะจริงๆเนี่ยแผนนี้มันน่าสนใจยังกันบ้างเมื่อวานนี้อาจารย์ก็ วิเคราะห์ไปส่วนหนึ่งแล้วนะว่าจริงๆนักศึกษาก็อาจจะมีประสบการณ์อาจจะยังไม่มากพอในเรื่องของการเข้าถึงหรือประสบการณ์ในการจำหน่ายสินค้าโดยตรงเอาคุยกันต่อกับอาจารย์ของเราต้อนรับอาจารย์ดรอุดมธิปกภัยเกษตรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ คุณปิยพงศ์ครับ
สวัสดีครับอาจารย์ครับผมจุดอ่อนของนักศึกษาส่วนหนึ่งคือยังไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมอาจารย์แน่นอนว่า
ครับ
ส่วนใหญ่เองก็คืออาจจะมีการค้าขายออนไลน์ บางส่วนเองจะอาจจะเคยทำแค่พาร์ทไทม์เห็นบรรยากาศแค่อาจจะหน้าร้าน
ครับ ครับ
แต่ส่วนหนึ่งคือไม่รู้วิธีการบริหารจัดการที่แท้จริงเพราะบางทีการเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเป็นผู้จัดการร้านหรือเป็นเจ้าของเองเขาก็จะมี
ครับ
ข้อมูลบางอย่างที่ไม่สามารถที่จะบอกถึง การทำงานได้โดยตรงก็จะมีแค่โมเดลหรือเป็นแบบ คู่มือบางส่วนที่จะสามารถแบบบอกพนักงานได้ น้องๆอาจจะอาจจะศึกษาประสบการณ์จากตรงนี้ได้แต่พอมานำเสนอแผนหรืออาจจะมียกตัวอย่างบางทีอาจจะเอาข้อมูลที่เราเคยเรียนมาเขียนแผนจริงๆเนี่ยมันก็ต้องต้องบอกว่าอ่ะต้องต้องใช้ต้องแบบส่วนหนึ่งคืออาจจะครูพักลักจำบ้างละอาจจะต้องแบบศึกษาให้เยอะให้กว้างมากกว่าเดิมใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องเรียนคุณปิยพงศ์ว่า เอ่อเวลาเราเรียนหนังสือเนี่ยนะครับ ความรู้จากการเรียนเนี่ย มักจะตามหลัง ประสบการณ์ในการทำธุรกิจจริง
อืม ครับ
นะครับ อันนี้อันนี้เป็นจุดอ่อนที่ ที่สำคัญที่สุดคุณปิยพงศ์
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หลายต่อหลายครั้งเนี่ย ด้วยความที่ น้องๆนักศึกษาเนี่ยนะครับอยู่ใน เอ่ออยู่ในตำราเรียนนะไม่ได้ออกไปทำธุรกิจจริงเนี่ย เวลามองในเชิงการทำธุรกิจสิ่งที่มักจะขาดหายไปก็คือว่า เราจะขยายธุรกิจเนี่ยนะครับ เอ่อโดยใช้ช่องทางจัดจำหน่าย ที่ไม่ใช่ออนไลน์อย่างเดียวได้อย่างไร นะครับ น้องๆมักจะ เชื่อว่าเอ่อออนไลน์เนี่ยเป็นวิธีการทำธุรกิจที่ดีที่สุด เอ่อมันสำหรับบางธุรกิจและสำหรับบางช่วงอายุธุรกิจ
อืม
นะครับอย่างเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับเอ่อด้วย ด้วยโจทย์ที่ทางมหาวิทยาลัยให้กับน้องๆไปเนี่ยสามโจทย์ใช่ไหมครับธุรกิจที่เติบโตเต็มที่แล้วนะครับคือน้ำสกัดเย็นนะครับ เอ่อธุรกิจที่ต้อง turnaround คือ น้ำมันมะพร้าวนะครับแล้วก็ธุรกิจที่กำลังเข้าสู่ตลาด นะครับเอ่อก็คือเซรั่ม
เซรั่ม ครับ
ทั้งทั้งสามธุรกิจนี้เนี่ย นะครับ เอ่อ ในแง่ของการใช้แผนการตลาดเนี่ย ออนไลน์เป็นแค่วิธีเดียวนะครับออนไลน์เป็นแค่วิธีเดียว
อืม
นะครับบางบางตัวเนี่ยอย่างกรณีธุรกิจที่บอกว่าตัวเองเนี่ยต้อง turnaround มาใหม่เนี่ยนะครับ การใช้ออนไลน์อาจจะเป็น วิธีหนึ่งนะครับแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย การสเกลให้ได้ถึง ผู้บริโภคเนี่ยนะครับจำนวนมากเนี่ยออนไลน์อาจจะไม่ได้เป็นเครื่องมือ นะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างนะครับคุณปิยพงศ์
ครับ
นะฮะ วันนี้เนี่ยนะครับเราก็จะเห็นว่า อย่างเซรั่มอย่าง ตัวสเมลไว้อะฮะคุณปิยพงศ์
อือ ๆ
นะฮะก็เริ่มต้นจากออนไลน์แต่ท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ต้องมีขายอยู่ในไหนครับ ช่องทางจัดจำหน่ายอย่าง Modern Trade เนี่ยคุณปิยพงศ์
อืม ๆ ครับ
นะครับถ้าไม่ถ้าไม่ถ้าไม่มีขายใน Modern Trade เนี่ยถามว่า ยอดขายออนไลน์จะสู้ได้ไหมสู้ไม่ได้แล้วนะครับคุณปิยพงศ์นะครับพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยผู้บริโภคอยากได้เนี่ยผู้บริโภคใช้หมดผู้บริโภคอยากได้เขาก็เดินไปที่เอ่อ
อืม
Modern Trade ใช่ไหมครับคนโตแล้วก็ซื้อได้เลยถูกไหมการจะรอสั่งซื้อเนี่ยมันใช้เวลา
Modern Trade
ถูกไหมฮะเอาอย่างยกตัวอย่างเช่นอย่างอย่างกรณี
ครับ
น้องที่แนะนำเรื่องของการขายที่เป็น บี ทู บี อย่างเงี้ยครับเอ่อที่เป็นน้ำมันมะพร้าวถูกไหมครับ
ครับ
กรณีน้ำมันมะพร้าวเนี่ย บี ทู บี เนี่ย เราจะหาช่องทาง ครับเอ่อร้านอาหารนะครับที่ เอ่อจะใช้น้ำมันมะพร้าวเนี่ยจะหาอย่างไรหาจากไหนบนออนไลน์
อืม
ออนไลน์มันได้แค่สร้างแบรนด์อะ
ครับ
คำถามคือการคุณจะสร้างแบรนด์ที่เป็น บี ทู บี เนี่ย บนโลกออนไลน์เนี่ยสร้างยากมากมากเลยนะครับคุณปิยพงศ์
อืม
ว่าเรา มันไม่มีใครแปะป้ายบน Facebook ว่าตัวเองทำธุรกิจร้านอาหารและเป็นเจ้าของร้านอาหาร ไหมฮะ
ครับ
ไม่มีครับคุณปิยพงศ์เพราะฉะนั้นเอ่อหรือต่อให้มีก็แล้วแต่ ครับคำถามก็คือว่า ในแง่ของการซื้อเนี่ยเพื่อมาเอ่อ ใช้ในรูปแบบที่ บี ทู บี เนี่ยนะครับสมมุติว่าวันนี้ ผม เอ่อซื้อมาสิบแกลลอนโอเคก็ทำทำทำไปเพราะว่า กำลังจะหมดอยู่เลย แล้วต้องผัดเอ่ออาหารโดยใช้มันมะพร้าวอ่ะคุณเปียพงศ์ ผมสั่งออนไลน์จะใช้เวลานานแค่ไหน
อืม
อ่าเพราะฉะนั้นมันอาจจะต้องมีช่องทางจัดจำหน่ายที่เป็น บี ทู บี ในอะไรฮะในแมคโครอย่างเงี้ยคุณเปียพงศ์ถูกไหมฮะเพราะว่าผู้บริโภคเอ่อผู้ประกอบการที่ทำธุรกิจ บี ทู บี เนี่ยสามารถที่จะไปซื้อ ได้ง่ายๆนะครับจากช่องทางนั้นไม่ได้หมายความว่าออนไลน์ไม่สำคัญแต่กำลังบอกว่าออนไลน์สำคัญแต่ออนไลน์อาจจะไม่ได้เป็นคำตอบ นะครับเพราะฉะนั้นอย่างที่เรียนคุณปิยพงศ์ไปว่า เอ่อหลายต่อหลายครั้งเนี่ยอันเนี้ยจากที่ผมมีโอกาสได้ไปวิเคราะห์หรือประเมินแผนนะครับธุรกิจของผู้ประกอบการจริงๆนะ
ครับ
เอ่อหรือว่ากรณีของนักศึกษาเนี่ยเราก็จะเห็น กันครับว่า บางทีถ้าเป็นผู้ประกอบการเองถ้าเป็นผู้ประกอบการใหม่ๆเนี่ยนะครับ เอ่อบางทีก็มองไม่เห็นตลาดของตัวเอง เอ่อกำลังทำ ครับ ปัญหาส่วนใหญ่ของผู้ประกอบการนะครับคุณเบียร์พงศ์ถ้าเป็นผู้ประกอบการรายใหม่เนี่ยเวลาทำแผนธุรกิจเนี่ยก็คือว่า รู้จัก ว่าอะไรเป็น key success factor ของธุรกิจตัวเอง
อืม
อันนี้สำคัญมากเลย
ครับ
เวลาเขียนแผนธุรกิจเนี่ยนะครับเอ่อผมไม่รู้ว่า key success factor ของธุรกิจคืออะไรเนี่ยนี่จบเลยนะคุณเบียร์พงศ์ยกอย่างเช่น ธุรกิจถ้าเป็นเอ่อน้ำสกัดเย็นเนี่ย ครับ key success factor คืออะไร หนึ่งคือความสดถูกไหมฮะ
อืมครับ
ถูกไหมฮะเพราะว่าเก็บเก็บนานนี่ไม่ได้แหละ ความสดนำมาซึ่งเรื่องของคุณค่าทางอาหารอันนี้เป็นพื้นฐานที่ต้องมี รสชาติถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ การกระจาย ใช่ไหมการกระจายตัว product เนี่ย ให้เข้าถึงมือผู้บริโภค คือทำให้เขารับรู้ ก็รับรู้สรรพคุณสามอย่างแรก เราเราก็ซื้อหาซื้อได้ง่าย นะครับหลายคนทำทำออนไลน์น้ำสกัดเย็นเนี่ย ที่ผมเจออยู่นะฮะหลายคน ท้ายเขาสเกลต่อไม่ได้เปียพงเพราะอาจจะทำได้วันละร้อยขวดสองร้อยขวด แต่พอกว่านั้น จะเอาไปวางไว้ที่ไหน
อืม
ทำยังไงให้ลูกค้าซื้อประจำ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะว่ามันต้องมีผลผลิตออกมาต่อเนื่อง อันนี้คือไม่ไม่รู้ key success factor ของธุรกิจ สองก็คือว่า ไม่รู้คู่แข่ง นะครับไม่รู้คู่แข่ง ไม่รู้คู่แข่งเนี่ยคือเราอาจจะเห็นคู่แข่งแต่เราประเมินตัวคู่แข่งเนี่ย ครับต่ำเกินไปหรือสูงเกินไป แล้วผู้ประกอบการหลายๆหลายหลายรายนะครับคุณเปียพงศ์มักจะเริ่มต้นจากกลยุทธ์อะไรครับ กลยุทธ์ราคาคือบอกว่าเฮ้ยตั้งราคาให้มันถูกกว่า
อืม
นะครับคู่แข่งนะครับแล้วก็คิดว่าการตั้งราคาให้ถูกกว่าคู่แข่งเนี่ยขายจะขายได้ครับคุณเปียพงศ์อันนี้เนี่ยก็เป็นจุดจุดที่เอ่อจุดที่สองนะครับไม่รู้จักคู่แข่งอันที่สามคือว่าการสื่อสารเนี่ยไปถึงลูกค้านะครับมีต้นทุนเสมอแล้วก็ผู้ประกอบการส่วนใหญ่มักจะลืมครับว่าไอ้มีต้นทุนการสื่อสาร นะครับอันที่สี่คือการจัดจำหน่ายเนี่ยต้องมีต้นทุนเสมอในการจัดจำหน่าย ผู้ประกอบการก็มักจะตั้งราคาเลยลืมเรื่องของการจัดจำหน่ายนะครับแล้วผมบอกเลยหลายครั้งเนี่ยการตั้งราคาขายออนไลน์กับการตั้งราคา เอ่อเพื่อขายใน Modern Trade นะครับ จะมีปัญหามากเลย เวลาเราขายออนไลน์เราจะบอกว่าไม่รวมค่าขนส่งไหมคุณเปียพงศ์
อืม ครับ
นะฮะแต่ถ้าลูกค้าไปซื้อที่ Modern Trade มันรวมค่าขนส่งแล้วนะ
อืม
ถูกไหมเพราะว่าลูกค้าเป็นคนเดินมาแล้วก็pick
ครับ
up ไป
ครับ
ใช่ไหมครับคำถามคือแล้วราคาคุณจะกำหนดอย่างไร
อืม ความแตกความแตกต่างเห็นจากที่มีการคุยกันคือความแตกต่างกับการขายออนไลน์กับขาย
ใช่ไหมฮะ อันนี้ก็
Modern Trade เองจริงเนี่ย ค่าเขาเรียกอะไรนะ ค่า อ่า อ่า คิด อ่า นำสินค้าไปวาง นำสินค้าเข้าไปในวางจำหน่าย
ครับ
มันก็มีส่วนตรงนี้ที่ต้อง ต้อง ถูกคิดด้วยใช่ไหมอาจารย์ที่เขาพูดถึงกัน เวล
ถูกครับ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  อันนี้เป็นเป็นปัญหาครับที่สำคัญมาก ครับผม
อืม
โอ
อันนี้ก็เป็นมุมมองนะอาจารย์เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าฮะเดี๋ยว
เค ก็ ใช่ใช่
เดี๋ยววันจันทร์ วันจันทร์ผมโน้ตประเด็นไว้อย่างนี้ฮะอาจารย์ ในมุม มุมของการนำ present ของการแผนการตลาดเองส่วนหนึ่งเนี่ย ผมเชื่อว่าผู้ประกอบการรายใหม่รายกลางรายเก่าเองเนี่ย บางส่วนเองก็อยากจะเห็นแผนในการที่จะขับเคลื่อนหรือการตลาดของตัวเอง แต่ในมุมมองเหมือนอาจารย์เกริ่นไปว่าจริงๆเนี่ยผู้ประกอบการรายใหม่อาจจะมองไม่เห็น Key Success Factor ของตัวเองว่าคือยังไง ก็เลยมุมอีผมลิงไปประเด็นเป็นว่า เอ๊ะ เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเรามาคุยกันดีกว่า ในการมองของแต่ละกลุ่มเนี่ยมองยังไงบ้าง เพราะบางคนบอกว่าถ้าเป็นรายใหม่เองเนี่ยอาจจะมองไม่ครบถ้วน ราย รายกลางเองอาจจะยังแบบมีความ อ่ เข้าใจในภาพที่ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ส่วนไม่ได้รายเก่าเองบอกโอ้ฉันเชื่อมั่นเลย ฉันไม่เปลี่ยนแน่นอน กลุ่มลูกค้าฉันแบบนี้ แม้จะมีอะไรมาสถานการณ์มันเปลี่ยนไป การมองมันแตกต่างกัน บริบทสามกลุ่มนี้ของผู้ประกอบการจะเป็นยังไง อยากให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์ในวันจันทร์สักนิดนึงครับ
ได้ครับคุณปิยพงศ์ครับ
ครับผม โอเค เดี๋ยววันจันทร์เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อในกลับในมุมของผู้ประกอบการกันบ้าง วันนี้ขอบคุณอาจารย์ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ ดรอุดมธิปก ไพเกษตรครับ กรรมการผู้จัดการบริษัท ดิจิทัล บิสเนส คอนซัลท์ จำกัด และรองประธานสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทยนะ ก็เป็นมุมมองหนึ่งที่วิเคราะห์ต่อเนื่องจริงๆเนี่ยก็เป็นประสบการณ์นะผู้ฟังจากอาจารย์จัดรายการก็ย้อนกลับไปในการถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับน้องๆนักศึกษาด้วย รวมไปถึงก็มีอาจารย์ที่สอนทางด้านการตลาดในวิวงวิชาการ ผู้ประกอบการที่ทำอาชีพนี้อยู่และเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์เอง ก็มาเหมือนให้ข้อมูลวิพากษ์กันว่า เอ๊ะจริงๆเนี่ยแผนที่น้องๆนำเสนอมาเนี่ยมีความตรงกับการนำไปใช้ได้จริงไหม มีโอกาสไหม มีอะไรที่ต้องปรับปรับปรุงบ้าง ถ้าสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ในความต้องการ เช่นกรรมการสอบถามไปแล้วก็สามารถที่จะ present ได้เนี่ย ก็เป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่แผนเนี่ยมีความ success มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน พักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะฮะ มาดูเรื่องของการตลาดการทำร้านอาหารกันบ้าง จะเป็นอย่างไรสักครู่เดียว เดี๋ยวกลับมาครับ
SME_Champion สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี บริษัทดิจิทัลบิสิเนสคอนซัลท์จำกัด และสมาพันธ์ เอส เอ็ม อี ไทย